รายงานผลการปฏิบัติงานตามจุดเน้น การอ่าน การเขียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่
อดทน อบอ้าว ออกกำลัง อดสู้ กตัญญู
การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนด้วยกิจกรรม ห้า ส โดยนางสาวละมัยสารทอง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านดอนข่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ ความเป็นมา จากการประเมินการอ่าน การเขียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านดอนข่า พบว่ายังมีนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ระดับชั้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้นำนวัตกรรมการพัฒนา การอ่าน การเขียนด้วยกิจกรรม ห้า ส มาใช้เพื่อแก้ปัญหาข้างต้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอ่านออก อ่านคล่อง เขียนได้ เขียนคล่อง ลายมือสวย และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพตามช่วงวัย สอง เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้มีนิสัยในการอ่าน และการเขียนที่ยั่งยืน สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร้อยละแปดสิบ อ่านออก อ่านคล่อง เขียนได้ เขียนคล่อง ลายมือสวย และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพตามช่วงวัย สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีนิสัยในการรักการอ่าน และการเขียนที่ยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนด้วยกิจกรรม ห้า ส กิจกรรมที่หนึ่ง ส ส่งเสียง ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำจากบัญชีคำพื้นฐาน แล้วเขียนตามคำบอก วันละ ยี่สิบ คำทุกวัน ก่อนการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ถ้ามีคำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ได้ หรือเขียนผิด ให้นักเรียนแก้ไขด้วยการคัดลายมือ กิจกรรมที่สอง ส สลับอ่าน สลับเขียน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำ ประโยค บทร้อยกรอง บทความ หรือเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ในบทเรียนและนอกบทเรียนที่นักเรียนสนใจ แล้วฝึกเขียนคำศัพท์จากเรื่องที่อ่าน ฝึกแต่งประโยค โดยใช้สถานการณ์ในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้รูปแบบ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ กิจกรรมที่สาม ส สร้างลายมือสวย ให้นักเรียนฝึกคัดลายมือ ซึ่งการคัดลายมือ นอกจากจะทำให้ลายมือสวยแล้ว ยังเป็นการช่วยให้จดจำรูปคำต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย กิจกรรมที่สี่ ส สร้างสรรค์ตามจินตนาการ ให้นักเรียนฝึกการเขียนคำจากภาพ แล้วนำคำมาเขียนเป็นเรื่องราว โดยใช้ความคิดตามจินตนาการอย่างอิสระและสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ห้า ส สอนเสริมการอ่านการเขียน โดยการสอนเสริมให้กับนักเรียนที่ขาดทักษะการอ่านการเขียนในช่วงเวลาพักกลางวัน เวลาว่าง หรือเวลาหลังเลิกเรียน ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับครู ครูมีนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนที่ดีขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีความพร้อมในการเรียนวิชาอื่นๆเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย สอง นักเรียนสามารถอ่านออก อ่านคล่อง เขียนได้ เขียนคล่อง ลายมือสวย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยที่สูงขึ้น สาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียน เอ็น ที ที่สูงขึ้น การเผยแพร่ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่นวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนด้วยกิจกรรม ห้า ส แก่ผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และเผยแพร่แก่บุคคลทั่วไป ผ่านแอปพลิเคชัน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนบ้านดอนข่า